พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมนะครับ ที่ร้านพ่อบุตรนะครับผมวันนี้ได้เจ้า Mitsubishi Strada นะครับผมเครื่อง สองพันห้าร้อย มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชม กันอีกเช่นเคยนะครับผม คันนี้เป็นสตราด้าปีจดทะเบียนปี สองห้า สี่ศูนย์ นะครับผม ตัวนี้เดิมจะเป็นตัวตาลึกนะครับแต่คันนี้เขาแปลงหน้ามาใหม่เป็นตัวตาเต็มนะครับเป็นปี ศูนย์ห้า นะครับ คันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย พวงมาลัย power นะครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับภาษีต่อให้พรบต่อให้หมดนะครับ รถคันนี้ขาดภาษีปี ห้าเจ็ด นะครับเดือนมกรา แต่เราจะต่อให้จนถึง มกราหกเก้าเลยนะครับต่อให้สองปีใช้กันยาวๆไปเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาชมนะครับผมรอบคัน และรายละเอียดต่างๆนะครับนี่ รถขับใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับผม ขับทางไกลได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม คัดซีสวยนะครับสีก็จะมีตำหนิบ้างนะครับเป็นรอยขีดข่วนนะครับ <coughs> ด้านล่างตรงนี้ก็จะมี เบียดเบียดมานิดนึงนะครับนี่ ให้ดูนะครับมีเบียดเบียดนะครับ ใครหารถราคาประมาณนี้เอาไปใช้งานนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ไม่เน้นสวยงามนะครับ ราคานี้ลองพิจารณาดูนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เราโอนให้ด้วยนะครับโอนต่อภาษีให้ครบหมดนะครับ คัดซีสวยนะ คัดซีไม่มีผุไม่มีดามนะครับ ยางพอได้นะครับยางก็ยังพอได้อยู่นะ มีรอยขีดข่วนนะครับนี่ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับผม นี่ครับ ฝาท้ายปิดเปิดได้ปกตินะครับแม็กไลเนอร์มีครบนะครับ แม็กไลเนอร์สวยนะครับ ไม่มีเจาะนะครับ เนี่ย ก็จะมีบุบเนี่ยครับอย่างนี้นะครับแต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะ ไฟท้ายสวยนะครับ ประมาณนี้นะรายละเอียดของรถ บอดี้ นะครับมีรอยขีดข่วนนะครับผม ใครหารถใช้งานราคาถูกๆนะครับลองพิจารณาดู เลขคัดซีคมกิฟนะครับ คัดซีสวยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูมุมกว้างๆนะครับ ใครหาสตาร์ด้าอยู่นะครับลองพิจารณาดู ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมโอนต่อภาษีพรบให้ใหม่หมดนะครับผม จบที่เราเบาที่สุดนะจ๊ะ กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับผมนี่ หลังคาสวยนะครับ ใครหารถเน้นใช้งานราคาถูกๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเดี๋ยวชมภายในกันนะครับ ภายในนะครับผม เบาะสวยนะครับเบาะไม่ขาด คันนี้เพลงมีฟังนะครับวิทยุมีฟังนะเนี่ยเบาะไม่ขาดนะครับผม นี่ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผมที่เก็บของตรงกลางยังอยู่ครบนะครับ เบรกมือใช้งานได้เกียร์ดีไม่มีหลุดนะครับ นี่ครับ คอนโซลวิทยุ ที่เปิดแอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่ คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับ กระจกมองหลังมีให้ครบนะครับ พวงมาลัยก็เดิมๆนะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ทุกอย่าง ไม่มีแตกนะครับผม ช่องแอร์ฝั่งนี้ก็สวยนะครับผม เบาะเลื่อนหน้าถอยหลังพับได้ปกตินะครับเบาะเลื่อนหน้าถอยหลังพับได้ ปกตินะครับผม นี่ เบาะแคปนะครับสวยๆหนาๆนี่ครับ เบาะหนานะครับนั่งนิ่มนะเบาะแคบ นะครับภายใน หลังคาสวยนะครับ หลังคาถือว่าสวยที่บังแดดก็ใช้งานได้ครบนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาชมอีกฝั่งนะครับผม สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ <coughs> แผงประตูก็สวยนะครับแผงประตู เนี่ยครับแผงประตู ตัวนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย จะเป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ราคานี้นะครับเน้นใช้งานนะครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนให้ เบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะจ๊ะ นะครับรถไม่มีผุนะครับผมรถไม่มีผุนะเนี่ย สวยๆนะครับโครงสร้างทุกอย่างเดิมนะครับผม เดี๋ยวดูฝั่งข้างคนขับนะครับผม อ้าว ประตูนะครับ ปิดสนิทนะครับไม่ตกนะ นี่ ประตูไม่ตกนะครับผม คอนโซลสวยนะครับเนี่ย ที่เก็บของก็ล็อกได้นะครับแต่เป็นล็อกแบบนี้นะครับผมปิดเปิดได้ปกตินะครับผมสตาร์ด้าเก่าไปแล้วชอบเป็นนะครับแต่อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เก็บสำเนารถเก็บของได้กระจุกกระจิกได้นะครับ นี่ มีที่ล็อกเกียร์ให้ด้วยนะครับผมของแคลิบอย เบาะสวยนะครับเบาะสวยทั้งสองตัวเลย เดิมๆนะครับ สวยนะครับ แผงประตูนะครับฝั่งซ้าย เนี่ยครับสวย กระจกมือหมุนนะครับหมุนได้ปกตินะครับผม ไม่หักนะครับที่เปิดจากด้านใน ล็อกได้นะครับ นี่ล็อกได้ หลุมจับนะครับ ไม่หักนะครับ กระจกไม่มีแตกร้าวสักบานนะครับผม ชายบันไดก็สวยนะครับ เบาะก็เลื่อนได้ปกตินะครับเนี่ย เนี่ยเลื่อนได้นะ เลื่อนได้ล็อกได้ปรับได้นะครับผม ดูห้องเครื่องกันนะครับ กระจกไม่มีแตกร้าวนะครับนี่ นะครับภาษีมกราหกเจ็ด แต่เราจะต่อให้จนถึงหกเก้านะครับผม ดู ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับเดี๋ยวขัดไฟหน้าให้ใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับผมรีวิวให้ดูก่อนนะ นี่ครับไฟหน้าไม่มีแตกนะครับไฟลงไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะครับ สีกันชน ก็มีทำมานะครับก็มีสีลอกออกนะครับ เดิมๆต้องเป็นสีดำนะครับรุ่นนี้ ห้องเครื่องนะครับแห้งๆนะ พวงมาลัย power นะครับ สายพานก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเนี่ย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผมขับทางไกลได้ปกตินะครับผม ปั๊มดีเซลก็เดิมๆนะครับเนี่ย แห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ เนี่ยครับ ห้องเครื่องสะอาดกิ๊บเลยแห้งๆนะครับ ไม่มีผุนะครับ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับเนี่ย ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมโอน ต่อภาษีพรบให้ครบจบที่เรานะครับเบาที่สุด เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม คานหน้าก็จะมีแตกๆนะครับเนี่ยมีแตกๆนะ ถ้าราคานี้ใครซีเรียสผ่านก่อนได้เลยนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับผม ใครหาเน้นรถใช้งานนะครับไม่ได้เน้นสวยงามหรือเอาไปประกวดนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรามีบริการส่งให้เหมือนเดิมนะครับผม เสียงเครื่องเพราะนะครับ รถไม่มีควันขาวนะครับผมขับทางไกลได้ปกตินะครับผม ไฟนงไฟหน้าไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับ ติดครบหมดนะจ๊ะ ระบบน้ำวนดีนะครับผม น้ำไม่ดันแน่นอนครับผมรับประกัน หารถราคาประมาณนี้นะครับผมคันนี้ ลองพิจารณาดูนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไฟท้ายติดครบหมดนะครับ นะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ตามเบอร์โทรที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม Mitsubishi Strada นะครับราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้พร้อมโอนต่อภาษีต่อพรบให้ใหม่ครบนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับที่จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับพ่อบุตรรถบ้านเจอแน่นอนครับผม ใครมีรถจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นก็ลองเสนอกันเข้ามาได้นะครับเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับ และเรายังรับซื้อรถยนต์มือสองที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกชนิดด้วยนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากดูรถเพิ่มเติมก็โทรมาขอไลน์วิดีโอคอลดูรถได้นะครับผม คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม ถ้าลูกค้าจะให้เราไปส่งลูกค้าต้องโอนมัดจำมาเท่านั้นนะครับ เราถึงจะส่งให้นะครับผม อ่าโอนมามัดจำเราส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม อ่าค่าส่งลูกค้าต้องออกเองนะครับคันนี้ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลย พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ